สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแน่ ทักษิณ ธนาธร รวมพลังซัดประยุทธ์ จันทร์โอชา เด่นชัดยิ่งว่ายุทธศาสตร์ของโทนี่ วูดซัม คือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ก่อนหน้านี้อาจอ้อมค้อม แต่ตอนนี้ตรงไปตรงมา บางคนอาจจะมองว่าเพราะไม่พอใจที่เมื่อจวนตัวในทางการเมืองทุกครั้ง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะต้องงัดเอาจำนำข้าวขึ้นมาเล่นงาน หากดูจาก2ครั้งที่ผ่านมา เส้นทางการเคลื่อนไหวของโทนี่ วูดซัมในลักษณะทางยุทธศาสตร์ออกมาเด่นชัดยิ่งขึ้นเป็นลำดับ ขณะเดียวกันคนที่เข้าร่วมในพื้นที่ clubhouse ก็ก่อรูปในทางความคิด โดยเริ่มตั้งแต่การเรียกคำว่าท่านนายก ราวกับในทางความเป็นจริง โทนี่ วูดซัมดำรงอยู่ในสถานะใด และนัดสุดท้ายที่ออกมา โทนี่ วูดซัมก็ยอมรับเรียกได้ว่าไม่ว่าคำถาม ไม่ว่าคำตอบ เป็นการประกบระหว่างโทนี่ วูดซัมกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นั่นก็คือถ้าโทนี่เป็นนายกรัฐมนตรีจะทำอย่างไร ไม่ว่าจะมองผ่านกระบวนการเปรียบเทียบในด้านใด ต้องยอมรับว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา อยู่ในสถานะที่ด้อยกว่าโทนี่ วูดซัมอย่างมิอาจปฏิเสธได้ทางด้านความมั่นคง ทางด้านการเมือง ทางด้านการบริหาร วัดกันหมัดต่อหมัด แม้ไม่เคยเป็นผู้บัญชาการทหารบก แม้ไม่ได้ผ่านโรงเรียนนายร้อยจปร.แต่โทนี่ วูดซัมก็ผ่านโรงเรียนเตรียมทหาร ผ่านโรงเรียนนายร้อยตำรวจ รับราชการเป็นตำรวจ ขณะเดียวกันหากมองในมุมด้านการเมือง โทนี่ วูดซัมก็ผ่านการเลือกตั้งโดยประชาชน ทั้งยังสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ยากจะมีใครเทียบเทียมหมัดแต่ละหมัดของโทนี่ วูดซัมจึงเข้ากระโดงคางของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา โดยเฉพาะประเด็นทางด้านการบริหารจัดการ เพียงเฉพาะเข้าไปที่ปมของวัคซีน ก็ประจักษ์ในอาการสเปะสปะของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาอย่างเด่นชัด แนวโน้มที่พลเอกประยุทธ์จะถูกน็อกจึงมีสูง ไม่ว่าพี่เอกธนาธร โทนี่ วูดซัม ล้วนจัดหนักจัดเต็มไปยังพี่ตู่ประยุทธ์เน้นกันหนักๆไปยังวัคซีน เน้นกันหนักๆไปยังหนี้ หากมองจากพื้นฐาน ไม่ว่าของพี่โทนี่ วูดซัม ไม่ว่าของพี่เอกธนาธร ในทางการบริหาร มีทั้งความเหมือนและความต่าง เชิงเปรียบเทียบกับบิ๊กตู่ประยุทธ์ พี่โทนี่ วูดซัม กับพี่ตู่ประยุทธ์ อ่านผ่านเตรียมทหาร จะต่างก็เพียงแต่พี่โทนี่ วูดซัม มุ่งไปยังนายร้อยตำรวจ ขณะที่ตู่ประยุทธ์ มุ่งไปยังนายร้อยจปร.
แต่จุดต่างอย่างมีนัยสำคัญ คืองานบริหาร พี่ตู่ประยุทธ์อยู่บนเส้นทางกองทัพบก จึงได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารบก ขณะที่พี่โทนี่ วูดซัมสร้างตัวเองจากศูนย์ในทางธุรกิจจนเป็นมหาเศรษฐีหมื่นล้าน พี่เอกธนาธรอาจต่อยอดธุรกิจส่วนประกอบยานยนต์จากพ่อ แต่ก็ใช้ความสามารถในฐานะนักธุรกิจข้ามชาติ เพิ่มพูนความมั่งคั่งออกไปอย่างเด่นชัดคำถามก็คือการเคลื่อนไหวของพี่โทนี่ วูดซัมกับพี่เอกธนาธรแม้จะมีเป้าหมายเดียวกัน คือพี่ตู่ประยุทธ์ แต่ในรายละเอียดคล้ายกับจะเบียดขบช่วงชิงกันอยู่ โดยความเป็นจริงอาจเป็นเช่นนั้น โดยเฉพาะเงาสะท้อนจากบรรดาติ่งของทั้งสอง กระนั้นก็ต้องยอมรับว่าระยะที่ยังไม่เข้าสู่สนามการเลือกตั้ง เส้นทางไม่ว่าจะของพี่โทนี่ ไม่ว่าจะของพี่เอกธนาธรดำเนินไปอย่างเป็นเอกภาพ ปลายหอกพุ่งตรงไปยังยอดอกพี่ตู่ประยุทธ์อย่างไม่หวั่นไหววอกแวก นับวันปฏิบัติการของสองคนนี้จะเป็นเอกภาพหนึ่งเดียวเด่นชัด ภายในความเป็นเอกภาพของการเคลื่อนไหว ก็ต้องยอมรับว่าหมัดอันออกมาจากพี่โทนี่ วูดซัมเมื่อประสานกับเครือข่ายความสัมพันธ์เดิม แข็งแกร่งเป็นอย่างสูง ขณะเดียวกันก็มิอาจปฏิเสธการทะลวงลงลึกไปยังโครงสร้างจากขบวนการของพี่เอกธนาธรอย่างเด็ดขาด เพียงแต่จะทำอย่างไรให้ติ่งแต่ละฝ่ายเข้าใจอย่างเป็นจริง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน และมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ